ทีนี้ถามว่าแล้วเขาจะไปไหนใช่ไหม เท่าที่ผมดูก็คือพอเขาปราบรอบเขากวาดล้างรอบต้นปีเนี่ยเนาะข้อมูลจาก NGO ฝั่งของพม่าก็พบว่ามันมีความแตกกระจายเนาะก็คือมันย้ายไปในหลายทิศทางทิศทางหนึ่งก็คือย้ายลึกเข้าไปในประเทศไปแอบอิงอยู่ในเมืองที่พอมีความพร้อมเนาะก็คือมันดาเลย์อย่างเงี้ยย่างกุ้งเงี้ยมีความเป็นไปได้เนาะขณะเดียวกันก็มีการย้ายอยู่ในแนวชายแดนแต่ย้ายลงที่ใต้ก็คือมาแถวกาญจนบุรีแถวพญาตองซูแถวเมืองอะไรบริเวณนั้น เนาะก็จะแตกออกมาไอตัวของเคเคพาร์คตัวของชเวโกโกยังมีอยู่แต่มันไม่ได้หนาแน่นมันไม่ได้เป็นศูนย์รวมเหมือนในอดีตเพราะรู้ว่ามันถูกเพ่งเล็ง เนาะแต่ว่าถ้าถามว่าเขาจะย้ายไปในทางเหนือหรือตัดขวางประเทศไทยมาที่คิงโรมันไหมผมคิดว่าอันนี้เป็นไปได้ยากเพราะว่าแม้กระทั่งคิงโรมันเองเนี่ยมันก็มีกระแสกดดันจากจีนเยอะแล้วก็โดนผลักดันให้ย้ายออก อยู่โดยตลอดดังนั้นโอกาสที่ไปอยู่คิงโรมันแล้วจะ safe เนี่ยผมคิดว่ายากเขาก็อาจจะเลือกไปทางอื่นเนาะไปเขมรก็อย่างที่เราทราบกันว่าตอนหลังเขมรเองก็ตกเป็นเป้าเกาหลีก็บุกอะไรเงี้ยมันมีมาตรการที่มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของระดับภูมิภาคอาเซียนนะมันเป็นเรื่องที่อเมริกาก็เข้ามายุ่งเกี่ยวมันก็มีหลายประเทศที่เข้ามากดดันเขมรกดดันกัมพูชา ดังนั้นความเป็นไปได้ก็คืออาจจะเกิดการย้ายภายในประเทศ